เจ้าชายซาอุลั่น จะคืนดีกับอิสราเอลต่อเมื่อมีรัฐปาเลสไตน์ ขณะสหประชาชาติลงมติท่วมท้น ให้อิสราเอลยุติการยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ภายในหนึ่งปี และลงโทษผู้ที่ไม่ปฏิบัติตาม ในวันพุธ เจ้าชายโมฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิส อาล ซาอุด มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบีย ได้ตรัสในการประชุมเปิดการประชุมสภาสุรา สภาที่ปรึกษาของประเทศว่า จะไม่สานสัมพันธ์กับอิสราเอล จนกว่าจะมีการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ ซาอุดิอาระเบียขอแสดงการปฏิเสธและประณามอย่างรุนแรงอีกครั้ง ต่ออาชญากรรมต่างๆ ที่ทางอิสราเอลกระทำต่อชาวปาเลสไตน์ เจ้าชายตรัสต่อว่า ซาอุดิอาระเบียจะไม่หยุดความพยายามอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ที่เป็นอิสระ โดยมีนครเยรูซาเล็มทางตะวันออกเป็นเมืองหลวง และเราขอยืนยันว่า ซาอุดิอาระเบียจะไม่สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอล หากขาดสิ่งนี้ การประกาศตัดสัมพันธ์ดังกล่าว ได้ทำให้ความพยายามก่อนหน้านี้ของสหรัฐ ที่พยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างซาอุและอิสราเอลล้มเหลว เจ้าชายเคยตรัสว่าการเจรจาระหว่างซาอุดิอาระเบียและอิสราเอล ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐ ใกล้จะหาทางออกได้แล้ว ก่อนที่ความขัดแย้งในฉนวนกาซาจะปะทุขึ้น เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ต่อมาในวันเดียวกัน ในการประชุมสมัยวิสามัญสมัชชาสหประชาชาติ ที่เรียกร้องโดยชาติอาหรับ สมาชิกสหประชาชาติได้ลงมติอย่างเป็นทางการแต่ไม่ผูกมัด ด้วยคะแนนเห็นชอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เสียง คัดค้าน สิบสี่ เสียง และงดออกเสียง สี่สิบสาม เสียง เรียกร้องให้อิสราเอลยุติการยึดครองดินแดนปาเลสไตน์โดยผิดกฎหมายโดยไม่ชักช้า และต้องดำเนินการภายใน สิบสอง เดือน นับจากวันที่รับรอง มติเรียกร้องให้ถอนกำลังทหารอิสราเอลออกจากดินแดนปาเลสไตน์ หยุดการตั้งถิ่นฐานใหม่ คืนที่ดินและทรัพย์สินที่ถูกยึดครอง และให้ชาวปาเลสไตน์ที่พลัดถิ่นมีโอกาสกลับคืนถิ่น อีกทั้งเรียกร้องให้รัฐต่างๆ ดำเนินการเพื่อยุติการส่งอาวุธให้แก่อิสราเอล เมื่อมีเหตุผลอันสมควรที่จะสงสัยว่าอาวุธดังกล่าวอาจถูกนำไปใช้ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครอง แดนนี่ ดานอน เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติ เรียกร่างมติดังกล่าวว่าเป็นการก่อการร้ายทางการทูต และวิพากษ์วิจารณ์ร่างมติดังกล่าวที่ไม่ประณามการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ เอกอัครราชทูตสหรัฐโต้แย้งมติดังกล่าวเช่นกัน